แนม เจ้าแนมมองเพื่อนโยนโด่งเจ้ายุทธไม่ถึงโอ้โห มองเห็นเพื่อนขยับแล้วครับเจ้าแนมเปิดโค้งเข้าไป การให้เล่นใหม่นะครับ ทางสนามนี่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ ผมเดินหลังไปครับจังหวะนี้อยู่ที่เจ้าบีม ทุ่มของปีเตอร์แพนนะครับ ตั้งเตะของ DDK บอลทุ่มเข้ามาเกี่ยวได้ไหมปีเตอร์แพนเกี่ยวได้แต่เล่นไม่ได้ครับ เป็นบอลทุ่มของปีเตอร์แพนอยู่นะครับ ทุ่มมาก็เสร็จที่ยอดนะครับ กลางนะครับดูว่าจะใช้สูตรไหนยิงยัดนะครับ กะจะยิงเรียกเข้าไปนะครับ ไม่ เสียบออกไปครับ นี่เจ้ามงร้องครับก็เหินข้ามคานไปอีกครับเจ้ามง วนครับ ข้ามคานครับจังหวะนี้ ตั้งเตะนะครับเปิดเข้ามา เจ้ามงได้บอล พลิกไปเองครับ มีจังหวะลงครับ เดี๋ยวมาก็ไม่ถึงเพื่อนครับบอลมันแรงไป เป็นลูกทุ่มของ DDK ทุ่มไปให้เจ้าโก้ กินบอล บอลออกไปอีกครับเจ้าพุทธ ดามอน จังหวะนี้ อีกคิกระยะนี้นี่มีสิทธิ์เป็นประตูได้ไม่จบนะครับสนาม2เหลือในช่วงท้ายๆเกมนะครับเป็นฟันนี่ครับ สองตอนนี้จบแล้วนะครับ